大不是你把那些些挂呀我毛。
เขาบอกเนี่ยลูกแก้วที่พี่บอก ขอดูหน่อย
เราให้ลุงจับไม่ได้ สิ่งนี้เป็นของเรา
哈哈哈哈！哎呀我，也大的也喽，
เขาบอกว่า เขาบอก
哎，我我去吧，一个，
เราให้ไม่ได้
黑罗，
สิ่งนี้เป็นของเรา
哈哈哈哈哈哈！
เขาแปลกไหมพี่เพชรเขาบอกว่าลูกแก้วนั่นเหรอเขาบอกของกูเอง
ลุงตั้งสติเถิด
ใช่เขาพูดอย่างนี้จริง
อย่าให้พี่ชายลุงครอบงำเลย
呃，对面是把我一大路。
เขาบอกว่าลูกลูกแก้วนั้นนะเหมือนของเขาเลย
ไม่ใช่ สิ่งนี้เป็นของเรา
哎个呀，
หนูว่า
哎个呀不。
หนูว่าน่าจะใช่พี่เขา
สวัสดีเราหญิงเพชรเอง เราวันนี้เรากลับมาหาตาลุงแก่ที่อยู่ในที่ที่หนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าที่ใด แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะน้องพิมพ์มากับเราด้วย
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์นะคะ
เราเดินทางกันมาตอนเช้าเลย พอมาถึงใช่หรือไม่ ฟ้ากลับปิดลงและมืดลงไม่รู้เพราะเหตุใด ที่เรามาวันนี้เรามีเรื่องคาใจเป็นอย่างมาก เรามาเมื่อวันก่อน ตาลุงได้นำน้องทิพย์ไปซ่อนและยังหาไม่เจอ เราพยายามมองหาอยู่ แต่หาเท่าใดก็ไม่เจอ แต่น้องนวลเราเราเจอแล้วแต่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าลงคลิปให้ทุกคนดูเราไปตามหากับน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ก็จะมีมีคลิปของพี่จันใช่หรือไม่ ใช่พี่จันที่เราไปเจอกันมา ที่เราเอะใจก็คือเราเห็นลุงมีสองคนในหนึ่งร่าง ในร่างลุงนั้นมีคนที่หน้าตาเหมือนกับลุงเลย น้องพิมพ์เคยเห็นหรือไม่ แต่วันนั้นเราเราหันไปแล้วเราเห็นแต่เรา
หนู หนูเห็นแบบพี่เพชรไม่ได้
เราเราลืมไป และที่เราติดใจอีกอย่างหนึ่งคือเขามีลูกแก้วแบบเดียวกับของเราได้อย่างไร และนี่คือของเรา เราได้นำมา แฟรงค์บอกว่าเขามีลูกแก้วแบบเดียวกับเรา ผู้ที่จะมีลูกแก้วแบบเดียวกับเรา คือผู้ที่เป็นแบบเราเท่านั้น และอีกผู้หนึ่งที่ได้จากเราไปแล้ว เขามีแต่ลูกแก้วไม่ได้อยู่ที่ตัวเขา แต่ตัวเขาได้กลับไปที่เมืองแล้ว นั่นคือน้าของเรา แต่เราจะยังมิพูดว่าทำไมน้าของเราถึงได้จากไป หากทุกคนรู้ก็คงจะรู้ว่า เมื่อก่อนเราจะมิแก่มิเจ็บและมิ
ตาย
ใช่ เราไม่พูด
<laughs>
มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับครอบครัวของเรา มากนะตอนนั้นเราหาสาเหตุไม่ได้เลย แต่ในเมื่อลูกแก้วลูกนั้นมาปรากฏตัวอยู่ที่ลุงเขาเราเลยมาตามหา ความจริงว่าเพราะเหตุใดเขาจึงมีลูกแก้วแบบเรา และเราจักไม่ยอมหากเรา รู้ความจริงนั้น เดี๋ยวเราไปกันเถิด ลมเริ่มมาแล้ว ไปกันเถิด และดูฝนฟ้าเห็นหรือไม่เรามามืดครึ้มเลย ตอนเราเดินมายังไม่มืดเท่าไหร่ใช่ไหมใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่พอมาถึงบ้านตาลุงเนี่ยฝนฟ้าอากาศก็แปรปรวนเลย
ใช่ เพราะไม่มีน้องนวลแลนเออเราขออภัย ไม่มีน้องทิพย์และน้องบัว ที่นี่กลับดูมืดครึ้ม ไม่มีแม้แต่ผีเสื้อ เหมือนเดิม ทุกอย่างแลดูอึมครึมไปหมด
ดูขนาด เรียกไงอะแตงโมยังเฉาตาย
ใช่ดูสิ และทุกๆอย่างดู จักไม่สดใส เช่นเดิม และปกติแล้วเราเข้ามาจะมีหมู่มวลดอกไม้และ ผีเสื้อสวยๆเต็มไปหมด และเราได้เดินมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามลุง และกลางวันลุงก็เหมือน คนแก่ทั่วไปแลดู ไม่มีสิ่งใดเลยนะน้องพิมพ์แลดูน่าสงสาร ไปเถิดเดี๋ยวเราไป คุยเสียหน่อย เราซื้อมาฝาก เราเราได้ซื้อขนมเล็กน้อยมาฝากลุงเสียหน่อย ตอนกลางวัน ลุงไม่เหมือนตอนเย็นเลย เรามีเรื่องจะถามลุงหน่อย ลุง มีพี่ชายหรือน้องชายหรือไม่
พึ่งเนอดอกบัวปกควาอู้ก่อ เวดบึ้งเนี่ย เขาบอกว่ามีตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว เขา เป็นคนมีวิชาใช่หรือไม่
อาจารย์อู้ดอเอออวินิมีก่อ ใช่
ที่เราเห็นตอนที่เรานั่งสมาธิใช่หรือไม่น้องพิมพ์ เป็นอย่างที่ลุงเขาพูด ลุงเขามีพี่ชายหนึ่งคน และพี่ชายเขาเป็นคนมีวิชามาก ลุงเป็นแค่ผู้ชายธรรมดา แล้วทำไมเขาถึงตายล่ะลุง
บังควาจะสิ เหมือนลุงเขาเศร้าเขาไม่พูดเลย
และลุงพอจะรู้เรื่องสิ่งนี้หรือไม่
รู้เขาบอก
พี่ชายลุงได้มาจากที่ใด
เออเนเวนี่ชุแล
ฮะ
เนเวนี่ชุแลตะคะเนี่ย เลเนเวฮีนี่
ตับเรื่องนะ
เออ
เนี่ยไปแล้ว ที่ปู
เดี๋ยวนี้เออ ชูชูแลเขาตะคะเนี่ย
แล้วคู่บ้านแล้ว ยี่ที่ปูเนี่ยเลยเนี่ยบ้าบ้าเราฟัง เลยที่ปูเนี่ย เลยที่ทำยาบ้า
เขาบอก เขาบอกว่าเขาได้มาจากลูกแก้วเขาได้มาจากพี่สะใภ้เขาก็คือเมียของพี่ชายเขาแต่เขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาเนี่ย หายตัวไปไหนไม่รู้อยู่ๆก็หายตัวไปแบบไม่รู้สาเหตุไม่เจอนานละ
ไม่เจอนานแล้ว เป็นพี่สะใภ้ด้วยหรือ
ใช่เขาบอก
เขาและลูกแก้วนี้ พี่ชายของลุงเป็นคนให้ลุงเก็บไว้ก่อนที่เขาจะหายไปใช่หรือไม่
เออดับเพลนี่เออเนเวฮีเนี่ยเออชูเรือจากซีมิก็
อืม
เขาบอกใช่
แม่
เขาบอกใช่
และได้ถ่ายทอดวิชาให้ลุง ลุงเต็มใจหรือไม่
ดออาจจะสรุนะแต่มีมีนี่เอดมาก็
ตอนรู้ยังไม่เลยยังมาบ้าบ้าเย่
เขาบอกว่า เขาไม่เต็มใจแล้วแต่ว่าทำไงได้ล่ะพี่พี่เขาเหมือน พอพี่เขาจะจากไปอ่ะมันมันต้องถ่ายทอดวิชาไงถ้าไม่ถ่ายทอดอ่ะเหมือน เขาไม่อยากเห็นพี่เขาทรมานไงต้องถ่ายทอดวิชาก่อนพี่เขาถึงจะไปได้
เหมือนกับผู้สืบทอด
ใช่ ถ้าไม่สืบทอดก็พี่เขาก็ ตายไม่ได้อย่างเงี้ย
หากเราอยากจะขอลูกแก้วนั้นคืน จักได้หรือไม่
อาจจะไม่เคยกี่แต่เพื่อนในที่ซีก็
ไม่ใช่บาชีบาชีโอ้บ้า
เขาบอกว่าให้ไม่ได้ทำไมเขาต้องให้
และสิ่งนั้นอาจจะเป็นของน้าเรา ก็เป็นได้
อาจจะเดดอเออแต่คันนี้มีมีแกอนอตามอ
แกละนอตาแกละเว้ยมอนมอ
เขาบอกว่าเขาจะมั่นใจได้ไงว่าเป็นของน้าพี่ พี่เอาอะไรมายืนยันเขาบอกว่าลูกแก้วก็เหมือนกัน หลายๆแบบ
เดี๋ยวเรา ลุงกินเถิด เดี๋ยวเราขอตัวสักประเดี๋ยว เราเรามั่นใจว่าสิ่งนั้นเป็นของน้าเราเป็นแน่ เพราะผู้ที่จักมีลูกแก้วแบบนี้ได้จักต้องเป็นเหมือนเยี่ยงเรา แต่น้าเราทำผิดกฎ เลย โดน เนรเทศออกจากเมือง แต่ก่อนที่น้าเราจะสิ้นใช่หรือไม่ ท่านพ่อและท่านแม่เราเป็นผู้พาเขากลับบ้านเมือง
อืม
เขาไม่ได้นั่งสมาธิและออกมาแบบเรา
อืม
และเขาให้สิ่งนี้กับผู้อื่น โดยที่ ยังมิบรรลุ การนั่งสมาธิ มันเป็นอันตรายมากหากผู้ที่ได้ครอบครอง ผู้ที่ได้ครอบครองใช่หรือไม่ หากเป็นคนดี สิ่งนี้ก็จะ ทำให้เขาดียิ่งขึ้น แต่หากเป็นคนที่เล่นคุณไสยและมนต์ดำ เขาจะเป็นคนที่ร้ายกาจและมิสามารถทำสิ่งใดเขาได้เลย
อืม ถือว่าแต่ลุงนี่ถือมีวิชาแก่งกล้านะ
ใช่ ขนาดท่านฤาษีมายังจะ ทำสิ่งใดมิค่อยได้มาก และเรา ก็ทำได้แค่ ยับ ยับยั้งเขาได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น เราว่าแล้วทำไมเราถึง ไล่คุณไสยมนต์ดำพวกนี้ออกไปไม่หมดเสียที เดี๋ยวเราจะลองไปเจรจากับเขาอีกสักทีเผื่อจะเป็นผล
ได้นะ
เราแค่อยากจะมาเจรจาว่า เราอยากจะได้ลูกแก้วของน้าเราคืนได้หรือไม่
อาจจะเดี๋ยวจะไอ้ดุนี่กี่ อาจจะพื้นนี่ตีก็
啊，
อาจจะพื้นแล้วจับยันนี่อาจจะไอ้ดุนี่กี่ตีก่อนนี่ที่แกจับตีก็
对不？
เขาบอกว่า ทำไมข้าต้องคืนด้วย ข้าจะมั่นใจได้ไงว่าเป็นของเอง แล้วเขาบอกว่าลูกแก้วที่พี่ถือเขาก็ไม่มั่นใจว่าจะใช้ของจริงหรือเปล่า
สิ่งนี้หากมิใช่คนเมืองเรา และมิใช่คนแบบเรา จักไม่มีทางมี
แต่ใครนี่มีมีเอาเว้มันมียนี่สิบะ
嗯，
อันนี้ได้พลื่นนี่เนี่ย
没，
ดอนมีพ่อเออได้พลื่นนี่นึกนี่บ้าอู้อาทมีก็
没，
ใช่ ใช่แล้วแหละน้องเพชร
ใช่ไหมพี่
ลุงได้ลูกแก้วมาจากที่ใด
เดินนี่เออดับเพลินนี่ชุคอ
你把路也去补了咯。
เขาบอกว่าพี่สะใภ้เขาให้มาเขาไม่รู้หรอกว่าลูกแก้วที่พี่สะใภ้เขาให้มาจะเหมือนของพี่แล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าพี่อะพูดจริงหรือเปล่าเพราะว่าลูกแก้วนั้นนะพี่สะใภ้เขาให้มา
หากมิใช่คนแบบเรา จักไม่มีผู้ใดมีลูกแก้วเยี่ยงนี้
ไม่
และลูกแก้วนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ จักให้ผู้ใดมั่วซั่วมิได้
แต่ตาใครนี่บิดมีมันจะไล่เฮียคอมันหมอโจดซีบะมันจะเลยฮีน่ะเนี่ยจะฮีบะนะกะมากะอาจจะได้หรอแต่มีเออนนอได้บะ
没。嗯。
เนี่ยเนี่ย这个没铺，这个没事。
也就个这把妞。
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อหรอกเขาบอกว่าพูด
也就个把了，我还要那去补你到位了么？
เขาบอกว่ายัง
那也那把到位了。
เขาบอกว่าต่อให้พูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อเขาบอกว่ามันไม่ใช่ของพี่มันเป็นของเขาจะมาบอกว่าของพี่ได้ยังไง
เราเราเราเข้าใจเราเข้าใจที่เขาพูด แล้ว หากลุงได้ครอบครองเราจะขอลุงได้หรือไม่ว่าอย่าทำสิ่งที่มิดีเลย อย่าให้วิญญาณของพี่ลุงครอบงำลุง ลุงพยายามนั่งสมาธิเถิด เพื่อที่จะไม่ให้ท่านพี่ของลุงควบคุมลุงให้ทำสิ่งที่ไม่ดี มิเช่นนั้นจะเป็นภัยต่อลุงในภายภาคหน้า ลุงจะมิได้แก่มิได้เจ็บ และอาจจะต้องเป็นเยี่ยงนี้ไปตลอดกาล
พืออาจจะเดตาคานีนมีโจนมอนนกชูนกชาเดมีนตาบนีนคู่ลูโจดกีบิดอนมีซูนมอนบาเลอาอืนมอนนกชูนกชาดกีบะ
嗯
บิดออุดนาซีบะ
嗯。
คือกว่ามา
大不是那把那些些挂呀我毛。
เขาบอกในลูกแก้วที่พี่บอกขอดูหน่อย
เราให้ลุงจับมิได้ สิ่งนี้เป็นของเรา
哈哈哈哈！哎呀么，也大的也喽。哎，
เขาบอกว่าเขาบอก
我我去吧，你可，
เราให้ไม่ได้
黑罗，
สิ่งนี้เป็นของเรา
哈哈
เขาแปลกไหมพี่เพชรเขาบอกว่าลูกแก้วนั่นเหรอเขาบอกของกูเอง
ลุงตั้งสติเถิดอย่าให้พี่ชายลุงครอบงำเลย
ใช่เขาพูดอย่างนี้จริง
呃，对面是把我一大路。
เขาบอกว่า ลูกลูกแก้วนั้นนะเหมือนของเขาเลย
ไม่ใช่สิ่งนี้เป็นของเรา
哎个呀，
หนูว่า
哎个呀不，
หนูว่าน่าจะใช่พี่เขาเขาสิงอ่ะเขาบอกว่าเอาของเขาคืนมานะ
哈哈哈哈，哈哈哈哈。
เรามีวิธีหากลุงจับของเรา ไม่ใช่ลุงหากเป็นพี่ชายเขา พี่ชายเขาจะออกไปและเขาจะจับไม่ได้ ลุงแกจักร้อน
อืมโอเค เราเราลองดูไหมลองให้ลุงเขาจับไหม ถ้าจับลุงเขาจะร้อนใช่ไหมพี่เพชรบอก
ใช่และพี่ชายเขาน่าจะกระเด็นออกไปเพราะหากเรามิยินยอมผู้ใดก็จะ
อืม เอาไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะลองให้เขาจับ
ลุง
ลุง
เขากลับมาเป็นปกติแล้ว
และเมื่อกี้ได้ยินเสียงฟ้าร้องใช่หรือไม่ตอนเขาจับ
ได้ยิน
พี่ชายลุงเป็นแน่ เรามั่นใจ
หนูก็ว่าน่าจะใช่ เพราะว่าเราไม่ไม่แก้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ไม่เหมือนกับตาลุงตอนนี้เลย
ใช่ ใช่ลุงตอนนี้แล เหมือน ชายธรรมดา
ฟ้าร้องใหญ่เลย
เดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับแล้วน้องพิมพ์ทางจะปิด
ทางจะปิด
ใช่ ลุง เราบอกลุงได้เพียงว่า ลุงนั่งสมาธิบ่อยๆเถิด พยายามอย่าให้ พี่ชายลุงครอบงำและอย่าไปแตะต้องลูกแก้วสิ่งนั้นบ่อย หากจะ ทำลายลูทำลาย พี่ของเขาได้ลูกแก้วนั้นจะต้องสลายไป
မလဲဖူအရက်တဲ့နမေအဲ့တော့ ကဲရင်ဘာနေဘချီနိုဘီမေ ဝီတော့ဘာဒီဖတ်တာအာအာ နေတကဲရင်နေပါပြီးတော့တဖလူနေဖော့တကြီးရှာအတကြီးဘောဦးရီရီဘောဖော့ ဘောတကြီးနေမေဖော့ဘောနေနေကဲထော့တအူတဆောတဝီတနာဘော
嗯。
รีบไปเถิด เหมือนจะกลับมาแล้ว
โอเคโอเค
งั้นเราขอลาแล้วนะลุง รีบไปเถิดรีบไปเถิดนะ
ขอเก็บของก่อน ไปพี่เพชร
喂，这个来来，哈哈哈哈哈哈！
เขาบอกว่าพวกมึงจะไปไหนกูกลับมาแล้วมานี่ก่อน
这个来来，
รีบไปเถอะน้องพิมพ์ไป
เหมือนพี่เขามากับฟ้าฝนเลยอากาศแปรปรวนเลย
ใช่